และนี่คือ Japanese Podcast นะครับกับ Notto Sensei นะครับ 皆さんどうもこんにちは อี พี นี้นะครับ หลังจากที่พาทุกคนไปกินแล้วก็ดื่มแล้วก็บอกความชอบแล้ว เราจะพูดถึงสถานที่ที่เรากินด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ มี adjective เพิ่มเติมเข้ามาด้วย どこで食べますか กินที่ไหน あなたは昼ご飯をいつもどこで食べますか ปกติกินอาหารเที่ยงที่ไหนกันนะครับファストフードの店で食べますか何を食べますか กินที่ร้านฟาสต์ฟู้ดหรือเปล่า หรือว่ากินอะไรนะครับ เราก็มาดูอาหารเพิ่มเติมของเรานะฮะ มีอะไรประเภทอาหารที่เรากินบ้างนะครับ อาหารญี่ปุ่นก็จะเป็นซูชิ ซูชิก็ต้องมีข้าวเนาะ ถ้าซาชิมิก็จะเป็นปลาอย่างเดียวนะครับ ซูชิ โซบะ เส้นโซบะก็จะออกสีเทาๆหน่อย แต่ถ้าเป็นบะหมี่นะครับ เขาเรียกราเมงนะครับ ราเมงก็คือบะหมี่ที่มาจากภาษาจีนเลย มันก็เลยเขียนเป็นคาตาคานะนะครับ พวกนี้คนไทยรู้จักดีอยู่แล้วนะฮะ อุด้ง อุด้งก็จะเป็นแป้งสาลีเป็นเส้นใหญ่ๆหน่อยเนาะ อุด้งนะครับ ซุปก็แล้วแต่ร้านเลยนะครับ มันก็จะมีทั้งเส้นอูด้งกับโซบะเนี่ยสามารถเลือกได้ ราเมงก็จะแยก category ไปต่างหากนะครับ เป็นซุปหมู ซุปไก่ ซุปมิโซะนะครับ ซุปเกลือ ซุปโชยุไปนะฮะ ต่อไปฮัมบาร์กา อาหารฝรั่งบ้างนะครับ ฮัมบาร์กา มาจากแฮมเบอร์เกอร์ สระเออภาษาญี่ปุ่นไม่มีนะครับ ก็จะเป็นสระอาไปแทน ฮัมบาร์กา นะครับ ซันโดอิจิ ซันโดอิจิ มาจากแซนด์วิชนะครับ ซันโดอิจิ คาเร คาเร แกงกะหรี่นะครับ ถ้าราดข้าวเขาเรียก คาเรไลสึ คาเรไลสึ คาเร curry rice นะครับ ข้าว พิซซ่า พิซซ่า ปิ แล้วก็ซะด้วยนะฮะ เพราะพิซซ่าภาษาอังกฤษก็เป็นตัว Z เนาะนะฮะ พิซซ่า ถ้าเป็นอาหารไทยนะครับ ก็ทับศัพท์ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนสำเนียงเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงนะครับ ทมยำกุงนะครับ ทมยำกุง ผัดไทยนะครับ ผัดไทย ทีนี้เราไปที่ร้านบ้าง เราจะบอกร้านพวกนี้ว่ายังไงนะครับ เราเติมยะเข้าไป ก็จะแปลว่าร้านนะครับ อุด้งยะ ซูชิยะ นะครับ ราเมงยะ โซบะยะ พวกสองพยางค์ก็อาจจะเติมโอนะครับ โอซูชิยะ โอโซบะยะ แล้วเติมซังเข้าไปก็จะดูเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะ ซังตัวนี้ก็อาจจะหมายถึงทั้งคนที่อยู่ในร้านเป็นพนักงานร้านนะครับ หรือหมายถึงทั้งร้านทั้งหมดนั่นเองนะครับ อุด้งยะซัง ก็หมายถึงร้านอุด้งนั่นแหละนะครับ ราเมงยะซัง โอซูชิยะซัง โอโซบะยะซัง แบบนี้นะ ก็จะเป็นชื่อร้านที่เราเรียกรวมๆทั้งหมดว่ามิเซะนะครับ หรืออกมิเซะ เห็นไหมสองพยางค์มักจะมักจะเติมโอกนะครับ ให้มันดูสวยขึ้น เหมือนโอคาเนะนะครับ สุภาพกว่านั้นก็อกคุณนี้ที่เราเรียนไปใช่ไหม มิเซก็คือร้านธรรมดานะครับ มิเซเดะทาเบมัสกินที่ร้านนะครับบอกสถานที่ที่กินดื่มดูฟังพูดอ่านเขียนไม่มีการเคลื่อนย้ายนะครับอยู่กับที่ก็คืออยู่ในบริเวณร้านนั้นก็ใช้ตัวช่วยเดะนะครับมิเซเดะทาเบมัส หรูกว่านั้นเขาเรียกเลสโตรังนะครับเลสโตรังก็คือ restaurant นั่นเอง ทีนี้บทนี้นะครับมี adjective เพิ่มเข้ามานะครับ adjective adjective ก็จะบอกคุณลักษณะนะครับ สูงดำนะฮะต่ำเตี้ยแพงอร่อยบอกสีต่างๆอย่างเช่นที่คนไทยรู้จักกันดีก็คือโออิชินะครับโออิชิเดสปิดท้ายด้วยเดสได้เลยนะฮะโออิชิเดส ไม่อร่อยนะครับรสชาติไม่ได้เรื่องเลยมาซุยเดสมาซุเต็มๆนะฮะมาซุยเดสมาซุยเดสโออิชิเดสมาซุยเดสเราค่อยๆเก็บไปเนาะเหมือนคำศัพท์คำหนึ่งนะครับแพงทาไกทาไกทาไกเดสถูกก็ยาซุยยาซุยทาไกยาซุยนะครับเร็วบอกว่าอะไรฮายายฮายายฮายายแน่มาเร็วมากฮายายเดสแน่มาช้านะครับอาหารไม่มาสักทีโอโซยโอโซยเดสนะครับทีนี้เรามาลองไขวะกันนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างลองมาฟังดูนะฮะคิกิมาโช好きな料理は何ですか？カレーです。私はハンバーガーが好きです。そうですか。好きな料理は何ですか？อ่ามีเพิ่มเข้ามาไหมครับบทที่แล้วเราบอกนั่นนี่นั่นนี่กะสกิเดสชอบนู่นชอบนี่ใช่ไหมแต่ adjective มันเอาไปขยายคำนามได้นะครับหน้าที่หลักของ adjective ก็คือขยายคำนาม adjective ในภาษาญี่ปุ่นนะครับจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ adjective อีที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับโออิชิขยายคำนามได้เลยอย่างเช่นโออิชิเดียวริเดียวริก็คืออาหารนะครับโออิชิเดียวริอาหารที่อร่อยนะครับทาไก้สูงหรือแพงนะครับทาไก้ทาไก้อะไรดีทาไก้ราเมงราเมงที่แพงแบบนี้นะครับทาไก้พาสคอมคอมพิวเตอร์ที่แพงแบบนี้นะครับก็เอาไปขยายได้เลยแต่ถ้าเป็น adjective นะเนี่ยให้เอานะเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นซึกินะครับซึกิเป็น adjective นะนะครับจำแบบง่ายๆไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปขยายคำว่าอาหารก็ต้องเป็นสกินะเรียวริอาหารที่ชอบเนี่ยสกินะเรียวริวานันเดสกะอาหารที่ชอบของคุณคืออะไรคาเรเดสชอบแกงกะหรี่นะครับ私はハンバーガーが好きですฉันน่ะชอบแฮมเบอร์เกอร์นะนะฮะそうですか好きなมีชอบก็ต้องมีเกลียดนะครับคิไดคิไดก็เป็น adjective นะเหมือนกันนะครับคิไดนะคิไดนะเรียวริวะนันเดสกะ 好きな料理は何ですかชอบอะไร เกลียดอะไร เกลียดในที่นี้ก็คือไม่ชอบเลยนะครับ กินไม่ได้แบบนี้นะฮะ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นผลไม้ก็ได้ใช่ไหม ผลไม้ที่ชอบคืออะไรอ่ะ คุดาโมโนะ เราก็จะมีหัวเรื่องพูดมากขึ้นนะครับ คุดาโมโนะผลไม้ 好きな果物は何ですかมีผลไม้อะไรที่เราพูดได้ บานาน่าเดส ลิงโกเดส อิจิโกเดส อิจิโก สตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ บูโดเดส องุ่นนะครับ好きな飲み物は何ですかจำได้เปล่า อี พี ที่แล้ว 飲み物好きな飲み物は何ですかเครื่องดื่มที่ชอบคืออะไรฮะ โคจะ มิซึ กิวนิว จูสึ อะไรก็ว่าไป บีรุ นะครับ โอซาเกะ ต่อไป คิไร นะครับ คิไรนะทาเบโมโนะวะนันเดสกะ ทาเบโมโนะของกินใช่ไหมครับ ทาเบโมโนะ คิไรนะทาเบโมโนะวะนันเดสกะ มีป่ะฮะ เราก็อาจจะนึกหรือว่าหาศัพท์ที่เราไม่ชอบมานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มคำศัพท์ อาจจะไม่ชอบปลานะฮะ ซาคานาเดส นะครับ อานาตะวะนานิกะสกิเดสกะ คิไรเดสกะ อืม ชอบอะไรนะครับ ไม่ชอบอะไร ก็ลองไปถามเพื่อนดู ต่อไปไวยากรณ์ต่อไปนะครับ บทสนทนาถัดมาก็คือ 今日どこで昼ご飯を食べますか一歩で食べます。一歩？はい、ラーメン屋さんです。美味しいですよ。じゃあ、私も行きます。บทสนทนานี้นะครับ เพิ่มเคียวเข้ามา เคียวก็คือวันนี้ 今日どこで昼ご飯を食べますかกินข้าวที่ไหนนะครับ โดโคเดะ บอกสถานที่ที่เกิดการกระทำใช้ตัวช่วย เดะ นะครับ กินข้าวกลางวันที่ไหน อิปโปก็คือร้านนะครับ ชื่อร้าน อิปโปเดทาเบมัส อิปโป ถ้าขึ้นเสียงสูงก็จะกลายเป็นคำถามได้นะครับ สำหรับภาษาญี่ปุ่น ใช่ เป็นราเมงยะซังเดส โออิชิเดสโย เป็นร้านราเมงนะ อร่อยด้วยนะ โยก็คือบอกให้ทราบนะฮะ แบบคนอื่นอาจจะยังไม่เคยไป บอกข้อมูลที่คนอื่นยังไม่ทราบ ก็เติมโยเข้าไปนะครับ โออิชิเดสโย โออิชิเดสโย ลองกินดูสิ จ้า วาตาชิโมอิกิมัส งั้นนะครับ จ้าก็คืองั้น งั้นฉันไปด้วย ลองฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ 今日どこで昼ご飯を食べますか？一歩で食べます。一歩？はい、ラーメン屋さんです。美味しいですよ。じゃあ、私も行きます。เอ๊ะ ฉันก็ไปด้วยนะ อยากไปกินด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเธอบอกว่าอร่อยไง ทีนี้เมื่อกี้เราเจอ adjective แล้วใช่ไหมครับ เป็นรูปบอกเล่า โออิชิเดส แทนที่เราจะบอกว่าไม่อร่อยแบบไม่เป็นสับปะรดไปเลยนะฮะ เราจะบอกว่าไม่อร่อยเฉยๆได้ยังไง แทนที่จะใช้คำว่ามาซุย มาซุยก็คือแบบกินไม่ได้เลยนะครับ บอกว่าไม่อร่อยแบบเบาๆนะครับ ก็โออิชิอิ มันมีอิข้างหลังใช่ไหม มันเลยเรียก adjective อินะครับ ก็ตัดอิเปลี่ยนเป็นคุไนเดส เห็นไหมที่เซให้จำนะครับ ที่เปลี่ยนเป็นไนไนไนมันก็คือรูปปฏิเสธนั่นเอง จะไนจะไนเนี่ยนะครับ แต่นี้เป็น adjective อีมันก็จะผันคนละแบบ โออิชิเดส ก็เป็นอะไรฮะ โออิชิคุไนเดส ยาซุยถูก ก็เป็น ยาซึคุไนเดส ทาไกแพง ไม่แพงก็เป็น ทากะคุไนเดส ฮายายเร็ว ไม่เร็วก็เป็น ฮายะคุไนเดส นะครับ โอโซยช้านะฮะ ไม่ช้าก็เป็น โอโซคุไนเดส อ่ะเซแถมให้อีกคำนะครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ซามุยนะครับ ซามุยหนาว ไม่หนาวก็เป็นอะไรฮะ ซามุคุไนเดส นะครับ ก็ลองผันดูสำหรับ adjective นะครับ บทสนทนาถัดไปครับ ยาวขึ้นมานิดหนึ่ง今日どこで昼ご飯を食べますか？そうですね。今日は富士屋で食べます。富士屋？日本料理ですか？はい、そうです。富士屋は美味しいですよ。そうですか。じゃあ、私も行きます。คล้ายๆเมื่อกี้เนาะ กินข้าวกลางวันกับอะไรนะครับ มีเพิ่ม そうですね เข้ามานะครับ อันเนี้ยเป็นการคิดอยู่ เวลาเขาถามนะครับ เราสามารถตอบให้เป็นธรรมชาติได้เลยว่า อืม นั่นสินะ นะครับ อืม นั่นสินะ กำลังคิดอยู่ จะตอบอะไรดีนะ ก็คือก่อนคำตอบจริงๆเนี่ย เราพูดคำนี้ไปได้เลย เวลาเขาถามมา พรุ่งนี้จะทำอะไรอ่ะ そうですね。そうですね。今日は富士屋で食べます。ไปกินที่ร้านฟูจิยะนะครับ ฟูจิยะ日本料理ですか？อาหารญี่ปุ่นเหรอ 日本料理เรียวริอาหารใช่ไหมครับ ใส่ชื่อประเทศเข้าไปก็จะเป็นอาหารประเทศประเทศนั้นๆนะครับ นิฮอนเรียวริ อาหารไทยก็เป็นไทยเรียวริ ฟูรันซึเรียวริ อาหารฝรั่งเศสนะครับ คังโคคุเรียวริ เห็นไหม มันก็กลับไปทวนประเทศ อี พี หนึ่งนะครับ คังโคคุเรียวริ อาหารประเทศประเทศอะไร ประเทศเกาหลีนะครับ เคโคเรีย จูโกคุเรียวริ อาหารจีนแบบนี้นะครับ 日本料理ですか？はい、そうです。富士屋は美味しいですよ。อร่อยนะ อร่อยนะ ですよ นะครับ 高いですよ แพงนะ นะครับ そうですか。じゃあ、私も行きます。งั้นฉันก็จะไปด้วยเหมือนเดิมนะครับ ลองฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ 今日どこで昼ご飯を食べますか？そうですね。今日は富士屋で食べます。富士屋？日本料理ですか？はい、そうです。富士屋は美味しいですよ。そうですか。じゃあ、私も行きます。今日วันนี้นะครับ ที่ไหนทำอะไรที่ไหน โดโคเดนะครับ โดโคเดそうですね。そうですか。พวกนี้เป็นคำตอบรับเวลาสนทนานะครับ เราก็จะดูเป็นคนญี่ปุ่นขึ้นนะฮะ และเจอกันใน อี พี หน้านะครับ มาตะคอนโตโอ疲れ様でした。